สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel
Litah
Litah Sisters
Sisters โอเค วันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ request มา
จาก
จาก
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และผู้ชมทางบ้าน
ทางบ้านบ้านใครก็ไม่รู้ แต่ว่าก็นั่นแหละ คือมีคนพูดมาว่าอยากให้เราทำแบบเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนิดๆหน่อยๆแกก่รุบกรีบ
ใช แบบ อือหือ
เราก็เลยแบบมาคิดกันว่าแบบจริงๆแล้วอะทั้งเราทั้งสองคนเนี่ยก็คือเคยไปทั้งแบบอเมริกาคือเคยไปอยู่ที่อเมริกามา
ใช่ ใช่
แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ออสเตรเลียอะ
ที่ออสเตรเลีย อือหือ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาจริงๆอะเราเห็นความแตกต่างเยอะนะ คือแบบว่าทั้ง accent นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้องเกริ่นก่อนว่าแบบจริงๆชีต้าเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้แบบ3
ใช่
ปีกว่าจะโอ้สี่จะ4
เข้าปีที่สี่
ปีแล้ว oh my god oh my god คือก็
อือ หื อ
จะบอกว่าตอนที่มาแรกๆเลยอะคือมีแต่คนพูดว่าแบบเฮ้ยเราคุยกับฝรั่งหรือคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนแบบว่าเฮ้ยชีต้า you got American accent oh my god โดนตบหน้าหนึ่งทีปัวจริง
Oh my god
แต่คือเอาจริงๆ คือตอนแรกๆที่มามีแต่คนพูดว่า เฮ้ยทำไม you มีแบบ American accent อะคือเราก็แบบอ๋อเคยไปอยู่อเมริกามาจ้าทุกคนก็แบบอ๋อ
ไม่แปลกใจ
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือมาอยู่ 3 ปีกว่า คือตอนนี้สำเนียงเราก็ mix มาก ตอนแรกๆอะฟังเขาไม่ค่อยออกเลยนะ คือทั้งที่เราแบบเฮ้ยค่อนข้างที่จะแบบ confidence นิดนึงว่าแบบว่าเราต้องพูดฟังอ่านรู้เรื่องอ่ะนึกออกป้ามันก็ภาษาอังกฤษอ่ะแกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่พอมาตอนแรกๆทำไมเราฟังไม่รู้เรื่อง หรือว่าภาษาเราตอนนี้ก็ดีขึ้น ก็ดีขึ้นก็คือรู้เรื่องแล้วแหละ แต่ก็คือแบบว่าสำเนียงเราก็กลายเป็น mix ไปเลยกลายเป็นว่าพอเราไปคุยกับเพื่อนที่อเมริกาตอนนี้คือเพื่อนเก่าจากตอนที่อยู่อเมริกา คือเพื่อนก็แบบเฮ้ยชีดา what happened คือแบบว่าสำเนียงเปลี่ยนไปอะค่ะเปลี่ยนไป
เนอะ
เนอะเลย คือแบบคือแบบ you สำเนียงแบบ mix มากตอนนี้นะ แต่อย่างน้องเติ้ลเนี่ยก็คือเพิ่งมา
ใช่
เป็นไงบ้าง
คือเติ้ลน่ะเพิ่งมาที่นี่ได้ประมาณเข้าเดือนที่5แล้ว
อืม
ก็ตอนแรกที่มาเนี่ยบอกเลยว่าฟังคุยกับคนอื่นอะไม่ค่อยรู้เรื่อง
เพราะว่าอะไร
เพราะโง่
โง่ ว่าละ
<laughs> ไม่ใช
ตามนั้นค่ะท่านผู้ชม
่
อ๋อไม่ใช่
คือเพราะว่าเหมือนกับสำเนียงที่เขาใช้คำพูดของเขาบางคำพูดมันค่อนข้างแตกต่างจากอเมริกาเพราะว่าตอนที่เราอยู่อเมริกาเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราแบบใช้ภาษาอังกฤษได้ในระดับที่สื่อสารกับคนฝรั่งได้อย่างสบายๆอ่ะแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็งงๆมากตอนแรกๆก็แบบเอ๊ะทำไมไม่เข้าใจนะ
คือ Aussie accent กับ American accent คือมันมีหลาย ๆ คำที่เขาออกเสียงไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมแล้วก็
ใช่
แบบว่ามีทั้งสลงสแลงอะไรอย่างนี้ด้วยที่แบบว่าคนที่นี่เขาใช้กันที่แบบว่า
ใช่แบบไม่เหมือนเลยแม้แต่นิดเดียวก็มี
ใช่คือคนก็จะมาอะไรก็จะงงงงงงงนิดนึงนะจ๊ะ เราก็เลยจะมาแชร์ American versus Australian accent นะคะเราก็จะมาพูด
Accent yeah
accent ไม่เหมือนยังไง แล้วเราก็จะรวบรวมคำ
เท่าที่เรานึกออก
อย่าใช้คำว่าแบบมาสอนหรืออะไรนะ คือแบบว่ามาแชร์ดีกว่า เออ ว่าแบบมาแชร์สิ่งที่เราแบบคิดว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เราจะใส่พวกแบบสแลงของ
แล้วเราก็เจอกันทุกวัน
Australian slang ลงมาด้วยเออว่าแบบว่าเราไม่เคยได้ยินที่อเมริกามาก่อนเราก็มาว้าวที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ที่น่าสนใจแล้วแบบ อือหือ
แบบเออ ก็ต้องมาดูกันว่าเป็นไง พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมยังพร้อมยัง
ก็คือ
พร้อมยัง พร้อมยัง ไป โอเค เราก็จะมาเริ่มด้วยคำแรกนะคะ ก็คือ American ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเกิดว่าใน word อะมีตัว T เขาจะออกเสียง
เป็นตัว
เป็น D นั่นเองก็คืออย่างเช่นคำว่า
อือหือ
beautiful I'm beautiful I'm very very beautiful นะคะ
เอ่อ
ก็จะเป็นตัว D อย่างเห็นได้ชัด beautiful and beautiful she's not beautiful อันนี้ก็คือตัวอย่างอีกตัวอย่างนะคะ beautiful ถ้าเป็นคนที่นี่ก็จะพูดว่า beautiful
ออกแต่ตัวทีชัดมาก
beautiful ตัว T จะชัดเออ
ใช่
คำว่า bottle bottle of water
อันนี้จะ
bottle of water
เมกันจ๋า
very American ถ้าที่นี่ก็จะเป็น bottle of water
bottle ไม่
bottle of water
ต้นติดเมกันอยู่แบบ อืม
bottle of water ค่ะอะไรอย่าง Saturday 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 วันเสาร์ Saturday ก็จะเป็นตัว D อีกแล้วฉะนั้นที่สะกดว่า Saturday แต่ว่าอ่านว่า Saturday คนที่ก็จะ Saturday ตัว T ก็จะค่อนข้างชัด battery battery that's
Better Australia
Aussie Aussie battery ถ้าเป็น
อ่า
American ก็จะเป็น
battery
battery
อือหือ
battery มีเอ้ยจริงๆอ่ะมีคำหนึ่งนะ มีแบบเคยเห็นอยู่ในตาม Facebook อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ที่แบบว่าทหารอะทหารของ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียกับอเมริกันอะมาเจอกัน แล้วอยู่ในค่าย แล้วแบบคนอเมริกันอะทหารอเมริกันถามว่า
Did you come here to die?
เออแบบคุณมา
ที่นี่เพื่อตายหรือเปล่าอ่า
ตายเหรอเออ แล้วก็แบบคน Aussie ก็ตอบกลับไปว่า No sir I came here yesterday เพราะว่าคำว่า today อ่ะ คน Aussie สำเนียงมันชัดมากเพราะเขาเรียก today ว่า to die that's today Americans say this today but like a very strong Aussie accent would be like to die I mean not every Aussie ที่นี่อ่ะเขาพูดชัดขนาดนี้นะ
To die
แต่คือแบบถ้าเป็นแบบเสียงสำเนียง Aussie แท้ๆอ่ะ เออเขาจะแบบ to die เราก็นึกว่าเออ to die คือแบบมาตายเปล่า to die คือวันนี้ today เออ
ที่วันนี้ โอเค
อีกคำหนึ่งนะ ที่แบบ ได้ยินบ่อยมาก คือเป็นคำที่เราใช้บ่อยอะ
ใช่แบบชีวิตประจำวันมากกับคำนี้
เออ คือ เออ ก็คือคำว่า
literally
literally
อือหือ
literally คือที่แปลว่าอย่างแท้จริงอะ
จริงๆนะ
literally คือแบบ I just literally saw that literally
อือหือ
คือแบบเป็นคำที่ใช้ประจำ คือคนที่เนี่ยเขาจะสำเนียงออกไปทาง UK มากกว่าแบบว่า
ใช่แบบ
US คนที่เนี่ยเขาจะพูดว่า literally คือจะออกUK เลย ตอนแรกๆเราก็ไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยมันคือคำเดียวกันหรือเปล่า
เพราะว่ามันฟังต่างมาก
เออ เออออกเสียงแบบคนละคำเลย แต่เดี๋ยวนี้บางทีก็ติด
ติด
literally แล้วจริงๆ บางทีก็ literally บางทีก็ literally ก็คือคำเดียวกันนะคะ ที่แปลว่าอย่างแท้จริงแบบจริงๆ genuinely อะไรเงี้ย
เอาละค่ะ ต่อจากนี้เราก็จะมาสู่พวกหมวดหมู่คำลงท้ายด้วยกันว่าลงท้ายด้วยคำนี้มันออกเสียงต่างกัน เช่นคำแรกเลย er คนออสซี่จะตัดคำ er ทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำตัว a
ใช่ เป็นตัว A นะคะ อย่างเช่นคำว่า
อือหือ
American accent จะเป็น over better burger quarter together water หรือว่า butter นะคะ คือจะเป็นแบบ er ชัดๆเลยแบบ er แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น Aussie เนี่ยเขาก็จะแบบตัดออกเป็นตัว A ใช่ไหม
ใช่ใช่ตัว a หมดเลย
ก็จะเป็นเออ ก็จะเป็นแบบ over better burger quarter together water แล้วก็ butter นะ เออ
แล้วก็เช่นเดียวกับตัว or นะคะที่ลงท้าย
เช่นคำว่า in American นะคะ ก็จะเป็น actor doctor visitor และ translator Aussie ก็จะเป็นแบบ actor actor คือไม่มี er เลยนะ
จะเป็น
เออ actor doctor visitor translator
<laughs> แล้วก็ต่อไปนะเป็นตัว ar ซึ่งคราวนี้เขาจะไม่เปลี่ยนเป็นตัว a แล้วเพราะมันเป็นตัว a อยู่แล้ว แต่เขาจะคัดตัว r ออกไป
R O ก็คือเออไม่ไม่เออขี้เกียจอะไรเงี้ย แล้วก็จะแบบจากคำว่า car polar cheddar bar และ vinegar นะคะ แล้วก็จะเป็นคำว่า car polar cheddar bar vinegar
เอาจริงๆ คนที่นี่เขาขี้เกียจกันอะเขาเลยแบบ
cut everything short นะคะ
ใช่ same as URE ซึ่งเราก็เปลี่ยนไปเป็นตัว A อีกแล้ว
นี่ก็เป็น American ก็อย่างคำว่า pressure treasure nature และ structure signature นะคะ
ใช่
แล้วก็ตัดออก Aussie ปุ๊บก็จะเป็น pressure treasure nature แล้วก็ structure หรือว่า signature
signature
อะไรอย่างเงี้ยจะดักห้วนๆอะไม่รู้อะรู้สึกห้วนๆคือแบบ
เออ
American จะแบบเออจะแบบว่าลิ้นอะลิ้นเยอะเออ
มันใช้ทุกคำให้ เอาซิก็จะขี้เกียจหน่อย มาต่อกันที่ OUR นะคะ เขาก็จะ shorten ตัว A เหมือนกันว่า
ก็อย่างคำว่า color Favor neighbor labor หรือว่า behavior ก็จะตัดออกเป็น color favor neighbor labor
มันดูง่ายๆ
หรือว่า behavior
ใช่แบบดูแบบ
เออเออเออ
ไม่ต้องออกเสียงเยอะขี้เกียจ
เออ
The last one นะคะ ลงท้ายด้วย re but also pronounced as a a
ก็คืออย่างคำว่า center fire wire inquire
อือหือ
ก็คือเปลี่ยนเป็น Aussie accent ก็จะเป็น center fire wire and like inquire
มันจะแบบ
inquire
inquire มันจะแบบมีตัว
center
A ได้ยิน
fire fire ร้อนแรงยังกับ fire เธอสวยเซ็กซี่แล้วยังกับ fire
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
โอเค ส่วนนี้ก็คือ examples นะคะที่เรา
ได้ทำการรวบรวม
คิดได้
พูดให้มันดูดีหน่อย
<laughs> ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงความแตกต่างเนาะของแบบ
ใช่ อเมริกัน
accents ทั้งสองประเทศ
แหละ
ก็แบบไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ยเราแบบทั้งที่แบบ native อะบางทีก็ฟังกันเองไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ต้องรู้สึกผิดว่าเฮ้ยเราแบบเป็นคนไทยหรืออะไรอย่างงี้แบบ
จริง เราโง่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะเขากันเองก็ยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
จริง
ส่วนเราจะทำ EP 2ละกันต่อไปเกี่ยวกับ slangs
แล้วก็
แล้วก็คำ
ที่ออสซี่ใช้กัน
Good day mate
เอ้ย
something like that เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน EP ต่อไปนะคะ ใครอยากชมก็ต้อง
ติดตาม
รอดูติดตาม
ใช่
โอเค โอเค
บ๊ายบาย ไปแล้ว อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกเรานะคะ บาย